สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ มาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำคลิปความรักให้กับชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเลยนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นแบบไทยแบบตะวันตกฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ สามารถดูได้นะคะ ใครไม่รู้ลัคนาตัวเองฟ้าจะมีลิงก์ไว้ให้ค้นหาลัคนาอยู่นะ ไปค้นหาดูกันได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงค่ะทุกคนนะ ฟ้าจะเปิด energy ของคุณก่อนนะคะ ถ้ามันตรงเราค่อยไปต่อเนาะ ถ้าไม่ตรงก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูนะคะ มาดูกันนะคะ ขอ energy ให้กับชาว ชาวราศีมีนหน่อยค่ะ ขอ energy ให้กับชาวราศีมีนหน่อยค่ะ energy ของราศีมีนนะคะ อืม คุณมีความรักแหละ คุณรักใครสักคนหนึ่ง คุณอยากมอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่ง ไม่ดิ คุณมอบให้เขาไปแล้ว The Empress เพราะว่าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีนะคะ คุณโชคดี เพราะว่าช่วงนี้คุณมีความรัก คุณดู คุณดูเอิบอิ่ม คุณดูมีความสุข คุณดูแฮปปี้ ว้าว สิบถ้วย ถึงขั้นจะแต่งงานกันเลยนะ The Empress ขึ้นมากับสิบถ้วยเนี่ย ขอโทษนะคะ ออกมาเยอะเกิน คุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณรักเขามากๆเลย และคิดว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ อยากแต่งงานด้วยนะคะ เขาให้คุณค่ากับคุณ เขา ว้าว วิกตอรี่ ชัยชนะ การเฉลิมฉลอง อืม อืมอืม อือฮึ ราศีมีนอะ ไม่ เพอร์เฟกต์จัง แต่มันติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ติดอะไรอ่ะ ทำไม ทำไม แปดดาบมาทำไมคะ กลัวอะไรคะ คุณหวาดหวั่น หวาดกลัวอะไร เหมือนเจ้า เจ้าสาวกลัวฝนเหรอ อ๋อ เพราะว่าต้องรอคอยก่อนนะ เหมือน มันติดที่ต้องรอ จริงๆคุณกับเขาอาจจะรักกันมากๆนะคะ แล้วมันมีการวางแผนไว้แล้วว่าจะแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ คุณรู้สึกว่า เอ้ย ได้รับชัยชนะในความรักครั้งนี้อยู่แล้วแหละ จะมีช่วงเวลาที่ได้ บางคนอาจจะแต่งงานกันแล้วหรือเปล่าเนี่ย ฮะ แต่ว่า เออ หรือว่ายังนั่นแหละนะ แต่ว่ามันติดที่ว่าต้องรอก่อน แต่งไม่ได้ สถานการณ์โควิด แต่งแบบเงียบๆได้ไหม แต่งแค่สองคนได้ไหม เหมือนรอเขาเป็นคนไกลเหรอ นะ เป็นคนไกลหรือเปล่าคะ สามไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย อ่ะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำวันศุกร์นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ ธาตุไฟ ธาตุลมมาหมดเลยนะคะ มาครบทุกธาตุนะคะ ได้หมด ได้หมด อ่ะ เราไปต่อกัน แล้วความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาตอนนี้เป็นอย่างไร รออะ เหมือนคนที่รอคอย รอคอยที่จะได้มาเจอ รอคอยประเทศเปิด รอคอยความชัดเจน รอคอยอะไร รอคอยคำตอบ รอคอยอะไร รอคอยโอกาส รอคอยให้เขามาขอโทษเหรอ ทำไม รอคอย โอกาสแหละ ฟ้ามองว่ามันจะมีการเฉลิมฉลองอ่ะ สามถ้วยอ่ะ รอคอยเข้ามาขอแต่งงานเหรอ ฮะ <laughs> The Moon เครียดทำไมคะ คุณเครียดอ่ะ คุณเป็นกังวล กังวลอ่ะ นะคะ มันติดต้องรอนี่แหละ รอให้เขามาขอแต่งงาน อืม คุณกังวลอะไรอ่ะ ในเมื่อมันก็ดีนี่ มีความสุขนะนะคะ แต่มันมีความกังวลอยู่ในนั้น เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เหรอ เขาเป็นคนที่บ้างานด้วยนะ เป็นคนที่แบบขยันด้วย กังวลอะไรอ่ะ กังวลที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เหรอ กังวลที่เราห่างกัน มันมีความกังวลอยู่ในนั้น ว่าเขาอะทำอะไรอยู่นะ มีใครเข้าหาเขาหรือเปล่า นะคะ เขาทำงานหรือว่าเขาไป ล่อสาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ล่อสาวคือไปอ้อร้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะไปจีบใครๆหรือเปล่ามีใครเข้ามาอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะอืมอาจจะอยู่ห่างกันตอนนี้นะห่างกันนะคะห่างกันคนวันจันทร์ได้นะคะราศีมีนเหมือนกันกับคุณก็ได้นะคนราศีมีนค่อนข้างที่จะหวั่นไหวเซนซิทีฟนะคะคิดมากคิดเยอะเนาะนะคะเอออ่ะมาดูกันมาดูกันขอ energy ของเขาหน่อยค่ะ energy ของคนคนนั้นของคุณหน่อยค่ะขอ energy ของใครคนนั้นของคุณหน่อยคือคุณรักเขาอะอยากได้อยากอยากประสบความสำเร็จในความรักกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้เป็นคนคนนี้ที่จะได้มีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันนะอ่ะมาดูมาดูเกิดอะไรขึ้นมาดูฝั่งของเขากันอืมทำไมเป็นห้าดาบการ The Sun พวกคุณเคยหันหลังให้กันแล้วเหรอหรือว่ามันห่างกันนี่แหละนะ Strength นะคะแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่เหรอหรือไม่เขาก็เป็นคนที่อ่าอยู่ห่างไกลคุณออกไปนะคะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นคนที่เด็กกว่าหรือเปล่าเป็นคนวันอาทิตย์ธาตุไฟหรือเปล่าคะเมษสิงห์ธนูนะราศีสิงห์ก็มานะคะเออเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบสดใสร่าเริงมากนะคะใครๆก็อยากเข้าหานะอืมเป็นคนที่มีสติมีปัญญาดีเฉลียวฉลาดมากๆนะคะอืมเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคนคนนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาชนะด้วยไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะคะดูสิเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันเนาะสเตนขึ้นมาด้วยแล้วก็ไนท์ถือดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะอารมณ์ร้อนเหมือนกันนะมุทะลุนะคะกล้าได้กล้าเสียอะไรอย่างเงี้ยอืมว้าวเก้าถ้วยนะคะเขาเป็นคนที่แบบ perfect อะนะคิดดีคิดบวกอารมณ์ดีนะคะเป็นคนที่อยู่ตรงไหนก็มีความสุข <laughs> คนคนนี้นะนะคะอยู่ตรงไหนก็มีความสุขอืมเป็นคนที่อ่าอะไรนะเติมเต็มตัวเองเป็นอะนะคะชีวิตเขาคือเป็นคนที่อะไรอะอุดมสมบูรณ์อะไม่ใช่สิอาจจะเป็นคนอวบๆหน่อยไหม แต่ไนท์ถือดาบขึ้นมาก็ไม่ บางคนก็อวบนะ บางคนก็หุ่นดีนะคะ อืม อารมณ์ร้อนแหละ พูดจานี่แบบว่าขวานผ่าซากนะคะ ตรงไปตรงมามากๆ อาจจะเป็นเด็กกว่าไหมเนี่ยนะคะ อ่ะ มาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ Lover ตกหลุมรักแหละ ฟ้ามองว่านะ เหมือนคนที่ใช่แหละนะคะ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอเลย มันเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจนะคะ The Emperor ขึ้นมาตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ The Empress The Emperor นะ เขาก็คิดเหมือนกันกับคุณเลย เขามองว่า อุ๊ย คนนี้เป็นคนที่ใช่อ่ะ เป็นคนที่แบบ อยากแต่งงานด้วยอ่ะ อุ๊ย ตัดชุดแต่งงานเลยไหม <laughs> ฮะ แต่ว่าเจ็ดดาบเนี่ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเปล่า เป็นต่างชาติด้วยก็ได้นะ เจ็ดดาบขึ้นมาฟ้ามองว่ามีทริคลองใจ อืม นะคะ ทริคลองใจว่าคุณอะใช่เนื้อคู่เขาจริงหรือเปล่า ใช่คนที่จะอยู่เคียงข้างเขาไหม Two of Cups นะคะ มันมี เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีกำแพง เออ เขาเป็นคนขี้กลัว เป็นคนขี้อาย ขี้กลัวนะคะ เขารู้แหละว่าคุณน่ะ โอ้ ไม่ใช่เรื่อง เขารู้ว่าคุณและเขาอะ การมาเจอกันน่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ อืม ราชินีถือเหรียญ คุณเป็นคนที่ ว้าว เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เพอร์เฟกต์นะ เป็นคนที่แบบดูดีนะคะ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่ดูแพง ดูเลอค่า ดูน่าทนุถนอม ดูน่ารัก เขาอยากได้ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งคนรัก อู้ ฟ้ามองว่าเขาและคุณคิดเหมือนกันนะคะ เขาและคุณคิดเหมือนกันก็คือ มองว่าเขาเป็นคนที่พร้อมแล้วอยากที่จะมีครอบครัวนะนะคะ แล้วเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอ แต่ตอนแรกเนี่ยฟ้ามองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีตัวเลือกนะ แต่เขาเลือกคุณนะคะ แล้วเขาก็ชัดเจนมากๆ แต่เหมือนคนที่แบบ อืม อยากมีอะไรที่ลองใจนะคะ ว่าคุณน่ะ ถ้าเขาเป็นคนอย่างนี้ ถ้าเกิดอะไรแบบเนี้ย คุณยังอยากที่จะมีเขาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีกำแพงกับความรักอยู่สักหน่อยเนาะ นะคะ ค่อนข้างที่จะรักคนยาก แต่รักใครรักจริงนะคะ และพร้อมที่จะดูแลและชัดเจนมากถึงขั้นแต่งงานอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะ เออ ดูดีนะ เป็นคนที่แบบ ใช่เลยอะนะคะ ใช่เลยแหละนะ แต่ผ่านอะไรมาเยอะไงนะคะ ผิดหวังเสียใจอะไรมาเยอะ เจอคนโกหกอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม กลัว กลัวที่จะแบบว่าคุณไม่จริงใจกับเขานะคะ ฟ้ามองว่าเขามอง เขาอาจจะมองว่าคุณเข้ามาเนี่ยเพื่อผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะ ราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่แบบ นางเงินน่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ พูดตรงไป จริงนะคะ คือแบบเงินมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เขากลัวว่าคุณน่ะจะเข้ามาเนี่ย เพราะความรักหรือเพราะเงินนะคะ เพราะ เพราะว่าที่เขามีหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย ฟ้ามองว่าเขาจะลองใจคุณ มันจะมีทริคลองใจนะคะ อืม คุณต้องระวังหน่อยนะ คุณต้องระวังหน่อยนะคะ คนคนนี้ฉลาด ฉลาดมากๆนะคะ เป็นคนที่ฉลาด The Emperor อะ จักรพรรดิอะนะคะ ผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วนะคะ เรื่องแบบ เรื่องจะมาหลอกฉันอะ ไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรเงี้ย เขากลัวโดนหลอกค่ะ เขากลัวโดนหลอกมากๆ เขากลัวไม่ได้ความรักที่จริงใจนะคะ โอเค เรามาดูกัน เดือนกันยายนนี้คุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่คุณคบด้วยอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ ธาตุดิน ราศีมิถุนนะคะ ธาตุลมนะคะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำก็มีนะคะ ธาตุน้ำก็มา อ่ะ มาครบนะ ดูต่อค่ะว่าเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณและเขาจะเป็นอย่างไร คุณและเขาจะเป็นอย่างไร ห้าเหรียญ ไม่ห่างๆกัน ไม่ค่อยมีเวลาให้หรอ ทำไมมันดูห้าเหรียญ ทำไมมันนิ่งกันไปอ่ะ มันห่างกันมันนิ่งกันไปอ่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น The Emperor ขึ้นมาเป็นใบที่สอง คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ มีเอาแต่ใจด้วยนะ มีอีโก้นะคะ นะ ชอบเอาชนะ แต่ก็มีความน่ารักสดใสอยู่นะ Eight of Cups นะคะ หนึ่งถ้วย Knight of Pentacles นะคะ เก้าเหรียญ Justice Hangman ไนท์ถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญนะคะ ว้าว Victory นะคะ Six of Wands ชัยชนะก็เป็นของเราอะ เพราะเราก็ฉลาดเหนือกว่า <laughs> นะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาด The Empress เป็นคนที่แหม ไม่งั้นจะคู่กับ The Emperor ได้อย่างไรนะคะ ก็เป็นคู่กันไง พอมาอย่างนี้แล้วก็มาอย่างเงี้ย ยังไงก็เป็นคู่ที่จะได้ครองคู่กันไง มันก็เลยแบบ ทันกันนะคะ ทันกัน บอกเลยว่าทันกัน มาไม้ไหนคุณก็ทัน อู้ The Star ว้าว Knight of Cup นะคะ อ่ะ ดูกัน ฟ้ามองว่านะ มันจะมีช่วงที่ห่างกันไป มีช่วงที่นิ่งกันไปแหละ แต่มันมี อ่า Emperor ขึ้นมาตรงนี้ ฟ้ามองว่าเขามั่นคงนะคะ เขาหนักแน่นในความรู้สึก แล้วก็มั่นคงกับคุณมากๆ รักเดียวใจเดียวนะคะ รักใครแล้วก็รักจริงอะ แต่ง้อไม่เป็นนะ คนคนนี้อะ ถ้าจะง้อเนี่ยก็ง้อในฉบับของเขาอะ อีโก้ไง อีโก้เยอะนะคะ ถ้าเขาจะง้อเขาก็ง้อแบบฉบับของเขาแหละนะ แต่เขามีความรักให้คุณอย่างจริงใจมากๆนะคะ หนึ่งถ้วย รักเอ่อล้น รักที่จริงใจนะคะ คุณเป็นคนที่สำคัญ เป็นคนที่ perfect ที่สุดแล้วสำหรับเขา เก้าเหรียญ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดต่อเขามากๆ Justice ขึ้นมาเนี่ย ฟ้ามองว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความถูกต้อง ความยุติธรรม อะไรที่มันคู่ควรนะคะ เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณ รอหน่อยนะคะ เขาบอกว่าอดทนรอหน่อยนะนะคะ เขารอที่จะมาเจอคุณมากๆ รอที่จะมาหารอที่มาเจอคุณ ยังไงซะคุณก็ได้รับความชัยชนะในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันบางครั้งก็เงียบกันไปบ้าง เพราะว่าเขามีหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบมากๆนะคะ คนคนนี้นะบางทีก็อาจจะห่างกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ อืม แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เขาบอกว่าเอออดทนรอหน่อยนะ เขารอมาเจอคุณนะคะ เนี่ยมันจะมีการก็แบบว่าคุยกันอยู่แล้วแหละนะ เดี๋ยวมีการติดต่อสื่อสารมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะ The Star สุขสมหวัง ดังอธิษฐานดังร้องขอเขาจะมามอบเขารักคุณหมดทั้งหัวใจคุณเห็นถ้วยของเขาไหม ยังไงความรักครั้งนี้ก็ได้ไปต่อนะคะ ได้ไปต่อทางความรัก ถ้วยของเขานี่มันเอ่อล้นไปด้วย คือถือถ้วยมาหนึ่งถ้วยของเขามามอบให้คุณให้หมดทั้งหัวใจจริงๆนะคะ ฟองฟอดเลย ฟองฟอด ฟองหัวใจนะ ฟองฟอดเลยนะ นะคะ สุขสมหวัง The Star ขึ้นมา อืม นะคะ ไม่ว่าพวกคุณจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ฟ้ามองว่ายังไงคุณก็ได้รับชัยชนะในความรักครั้งนี้นะคะ ได้มีช่วงเวลาที่ดีนะคะ ได้ไปต่อได้เฉลิมฉลอง แต่มันต้องแบบรอหน่อยนะนะคะ รอหน่อย รอหน่อย อยู่แบบ อยู่แบบนี้เลย ให้คุณอยู่แบบนี้เลย มีความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง อยู่ให้ได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ นะ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีอยู่แล้ว จงเชื่อมั่นในสิ่งนั้นนะคะ อ่ะ สรุปความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะ สรุปให้หน่อยค่ะ Lover Lover ขึ้นมากี่ใบแล้วเนี่ย สามใบปะ ทุกคน Hermit Magician Knight ถือเหรียญ สี่เหรียญ คนคนนี้ขี้หึงขี้หวงนะ แต่แบบเป็นคนมีอีโก้ด้วยไง ไม่ชัด ไม่แสดงออกนะคะ นะ ว้าว เป็นอะไรกันเนี่ย มีอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น มึงเงียบกันไปเหรอ มีปัญหา ห่างกันเงียบกัน หรือว่าอะไรก็ตาม คือคุณน่ะ คือคนที่เขารักที่สุดเลย แล้วพิศวาสมากๆนะคะ มีแรงดึงดูด มีความสิเนหามากๆ ฟ้ามองว่าเขาไปไหนไม่รอดหรอกนะคะนะ บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง อยากอยู่เงียบๆบ้าง หรือถ้าช่วงนี้เงียบกันไปนะ เขาก็จะวนกลับมาอยู่ดีค่ะ เขาจะทำทุกอย่างให้อยู่เคียงข้างคุณ กลับมาหาคุณอยู่ดีนะนะคะ อืม แล้วเนี่ยรอที่จะมาเจอคุณมากๆ ห่วงความสัมพันธ์นี้ยังไงก็เนี่ยเขาคุณคือคนที่เขาตามหา เป็นคนรักตั้งแต่อดีตชาติ เป็นคนที่ตามหากันจนเจอนะคะ ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอแล้ว มีความผูกพันกันมาเนิ่นนาน เหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน รักต่างวัยก็ได้นะคะ ในบางคนอาจจะเป็นรักต่างวัย หรือเป็นเพื่อนสมัยเก่า หรือเป็นคนรักเก่าของคุณ หรืออะไรก็ตามนะคะนะ ยังไงก็ได้กลับมาคืนดีกันอยู่ดีนะนะคะ ไพ่คืนดีค่ะ ว่าจะมีปัญหาอะไรกันนะนะคะ เดี๋ยวจะได้คืนดีกันนะคะ คุณได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน คือก็ไม่รู้ว่ามันดีอะนะ ต้องเอาพลังงานบวกๆไปนะ ทุกคน you are uh, love who you are เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มี power มากๆ you are divine นะคะ you are divine คุณเป็นมากกว่านั้นนะคะ คุณคือ จักรวาลอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นคุณน่ะเป็นคนที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยนะคะ คุณสามารถที่จะนำพาความรักครั้งนี้ไปสู่ฝั่งฝันของคุณ ฟ้ามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณ เหมือนคุณเป็นคน เป็นกัปตันเรือนะคะ นะ คุณใหญ่ที่สุดในเรือลำนี้ เรือรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เรือรักกระดาษ <laughs> ไปละนะคะ คุณมี power มาก แล้วฟ้ามองว่าเขาต่อให้เขาเป็น The Emperor เป็นคนที่ไม่ยอมใครมีอีโก้ แค่ไหนก็ตาม แต่กับคุณฟ้ามองว่าเขายอมนะนะคะ เขายอมคุณ ให้เกียรติคุณ แล้วคุณเป็นคนที่จะพาความรักครั้งนี้ไปสู่ฝั่งฝันได้ มันอยู่ที่คุณนะคะ มันอยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่เขา อืม อ่ะ มาดูกัน แล้วไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคะ Keep an open mind ค่ะ เปิดใจคุยกัน ฮันนีมูน ฮันนีมูน จะได้ไปสวีทวิทวี มีช่วงเวลาที่แสนหวานร่วมกันนะคะ Let your friend help you มีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนนะ ขอคำแนะนำจากเพื่อนบ้างนะคะ อย่าพยายามคิดเอง เออเอง อะไรอย่างนี้นะคะนะ โอ้ separation ช่วงนี้ห่างกันแน่นอนเลยนะ บางคนอาจจะคบต่างชาติอย่างฟ้าบอก หรือว่าก็ไม่รู้อ่ะ มันต้องห่างกันนะคะนะ อืม มัน มันเป็น โอ้ this could be the one คนนี้เป็นคนที่ใช่แล้วนะ Release your ex นะคะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ พลังงานเดิมๆ หรือไม่ว่าคุณจะพยายามที่จะ คือ clear your energy อะนะคะ พลังงานลบๆ อ่า this could be the one คุณและเขาเป็นคนที่ใช่ของกันและกันแล้ว เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณแล้วแหละนะ มันอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะพาเรือรักของคุณเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่านะคะ แล้วตัวคุณอย่าคิดว่า โอ๊ย ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ ก็คุณเป็นคนที่เป็นกัปตันเรือ เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนที่ถูกกำหนดมาอย่างนั้นนะคะ การตัดสินใจของคุณ ทางเลือกของคุณ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหน justice นะคะ มันอยู่ที่คุณนะคะ จะไปต่อหรือจะจบหรืออะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ที่คุณนะคะ อืม สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ